กินข้าวกันไม่รอเลยเนาะ
เอาก็หิวแล้ววะ
โอ้จะรีบกินอะไรนี่เขาเพิ่งไปเอานี่มาเนี่ยน้ำพริกไข่มันปูกับน้ำพริกไข่มันกุ้งเนี่ยลองกินไปพร้อมๆกันเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลยนะคนรีวิวเยอะมากดูดิ
เออ เอาอะไรมา อือหือ ล่ะ อันนี้ไข่มันเลย
อุ้ยอันนี้ไข่มันกุ้งโอกินไม่ได้เดี๋ยวให้ลูกกินเดี๋ยวแล้วก็อันนี้ไข่มันปู
เออ ไข่มันปูไข่มันกุ้ง
นี่ แกะใหม่ๆเลย
อืม
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อืมนี่แม่มีน้ำผักแล้วเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มกับผัก
อืม อุ้ย หอมเลยอ่ะมันปูคือหอมเลยอุ้ยลองกินเถอะปะ
ล่ะ อืมอ่ะมากินข้าวกัน
ชิมลองจกชิมจกชิมจก
อ่ะเปิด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 
ชิมจกอ่ะเฟรมเฟรมลองชิมเออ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 ลองชิมดิอร่อยปะ
เปิดชิอ่ะเปิดอ่ะ
อันนี้มันปู
อืม
มันปูเลยไหม
อืม
นะอันนี้มันกุ้ง มันกุ้งอ่ะลองกินดิ อร่อยปะ
อืมเดี๋ยวไปไปไปตักตักตักอ่ะ
นี่อ่ะ โอ้โหโอ้โห
โอ้พอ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 
โอ้โหดูทุกคน อืม ดูดิ เข้มข้นมาก
เจ้มจน
ฮะ
กินกับผักนี่คือเป็นตะแสบแบบนี้
อือหือ
น้ำตาแซ่บเลยกินกับผัก
เออไปเอาไปตักข้าวมาเฟรมเร็วไปตักข้าวมา
อือหือ
อ่ะลองดิ
เฮ้ย
โอ้จริงครับ
เฮ้ยมันปูก็อร่อยเนาะเหมือนเรากินปูจริงๆอ่ะ
อือหือ
อืมอืม
เฮ้ยทุกคนอร่อยจริงของเจ้านี้เลยใครอยากได้นะคะไปกดในตะกร้าพี่พัดเดี๋ยวปักพิกัดไปให้อร่อยจริงอืมแอบเผ็ด ดีแม่ชอบเผ็ดเผ็ด